สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ คือการอัปเดตแล้วก็การจัดส่งปลาให้พี่น้องนะครับ ที่เพิ่นสั่งจองตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ เพิ่งจะได้รับครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยในความล่าช้าด้วยครับ เพราะว่าลูกปลาเฮาก็ผลิตอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็พร้อมส่งนะครับ อยู่นี่ก็คือ นี่ครับ คือไซส์พร้อมส่งนะครับ 1 ถึง 2 นิ้วนะครับ พี่น้อง เฮาก็จะมีการนำขึ้นมาพักนะครับ พักในบ่อนะครับ เป็นกระชังนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ ก่อนนำส่งนะครับ บ่าวฉลามก็จะให้การบ่ให้อาหารนะครับ บ่ให้อาหาร เพราะว่าบ่อยากให้เขาไปถ่าย ไปขับถ่าย แล้วก็เฮ็ดให้ถุงหรือบ่อน้ำนี่มีของเสียนะครับ ในถุงนี้นะครับ จะประมาณ 100 กว่าโต แล้วก็บ่าวฉลามก็สิแถมอาหารนะครับ ไปให้นำ สำหรับที่พี่น้องสิหาอาหารได้นะครับ ก็สามารถให้อาหารตัวนี้ได้เลยนะครับ ปลาพวกนี้นะครับ เป็นปลาที่กินอาหารแล้ว กินอาหารแล้ว แล้วก็กินอาหารได้ทุกอย่างแล้วนะครับ อาหารเม็ด อาหารนู่นนี่นี่ ห้ำเฮิ่มกินได้เบิดนะครับพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องจะเอาไปเลี้ยงแบบใดนะครับ แต่ว่าผมแนะนำคือบ่อดินนี่จะใหญ่เร็ว ที่เหลือนะครับ ก็แล้วแต่อาหารพี่น้องจะให้ ถ้าให้อาหารดีนะครับ เขาก็โตเร็วนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาทุกสัตว์เด้อครับพี่น้องครับ ถ้าเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ มันก็โตตามธรรมชาติครับ ก็บ่แม่นว่าบ่โตเลยนะครับ หรือหลังบ่แม่นครับ มันก็จะโตไปตามธรรมชาติ ตามอาหารที่เขากินนะครับ เหมือนคนนะครับ กินดีพีมันก็นอนหลับ นอนหลับกินแซ่บนะครับ ก็อ้วนดีพีมันเนาะ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใส่นะครับ เป็นลังโฟมนะครับ ไปให้นะครับ 15 กิโล พี่น้องก็จะได้ลังนี่แหละไปใส่นำนะครับ พี่น้องครับ กล่องละหนึ่งถุงหนึ่งลังนะครับ บรรจุประมาณ 100 กว่าโตนะครับ ถ้าพี่น้องสั่งช่วงปัจจุบันนี่ก็จะตีเป็นชุดไปเนาะครับเนาะ 100 กว่าโต 100 กว่าโตเลยนะครับ ปลาพวกนี้เด้อครับพี่น้อง พี่น้องเอาไปปล่อย เอาไปเลี้ยงนะครับ มันออกแม่แพร่ลูกของมันเองนะครับ มีพื้นที่ให้เขาอยู่ บ่มีปลากินเนื้อ บ่มีปลาข่อ บ่มีปลาที่กินเนื้อต่างๆนะครับ เขาก็จะขยายพันธุ์ได้ดีได้เร็วนะครับ พู้น เบิ่งเด้อ ปลานี่เวลาเฮามาแพ็คจั่งซี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เขาจะเริ่มอยู่นิ่งๆแล้วเด้ แล้วหลายคนนะครับ โทรเข้ามาสั่งจองนำบ่าวฉลาม มื้อนี้จะเป็นการอัปเดตให้เห็นทั่วกันเด้อครับพี่น้องครับ ก็สิมีความกังวลใจว่าปลานี่ มันจะตายบ่ มันสิได้ไปหมกอยู่ข้างหน้าบ่ มันสิเกิดความเสียหายอิหยังบ่ ผมขอแจ้งคร่าวๆไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าล็อตนี้ก็บ่ทันได้ส่งนะครับ ถ้าส่งแล้วนะครับ ผมจะเอาคำติชมและคำรีวิวนะครับ ที่พี่น้องเพิ่นได้นะครับ มาโพสต์ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ชุดก่อนหน้านี้นะครับ ที่พี่น้องสั่งจองกันเข้ามา ผมส่งไปนะครับ บ่ว่าสิเป็นกรุงเทพฯนะครับ สระบุรีนะครับ ชลบุรี ระยองนะครับ บ่ตายครับพี่น้อง บ่ตายจักโต แล้วปลาผมนะครับ ผมรับประกันในการแพ็คของผมนะครับ อยู่ได้ 4-5 วันนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าซุมื้อนี้นะครับ คมนาคมมันสะดวกแฮงนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าปลาผมคงสิบ่ค้างอยู่ถึง 4-5 มื้อแน่นอนนะครับ 2-3 มื้อคงถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับปลาซิวควาย ปลาซิวอ้าวนะครับ ปลาซิวลูกผสมนี่ครับ แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้น แต่ว่ามันเป็นตระกูลปลาใหญ่นะครับ บ่แม่นปลาซิวนานำบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ แล้วอีกนะครับ อย่างหนึ่งที่พี่น้องนะครับมีความกังวลใจนะครับ สำหรับการแพ็คนี่ ผมก็ขอแจ้งไปแล้วเนาะว่า เรื่องการแพ็คนี่บ่มีปัญหานะครับ อยู่ได้ 3-4 มื้อนะครับ ปลานี่จะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ทุกโตนะครับ เพศผู้เพศเมียจะปนกันไปนะครับ มันจะเป็นอัตราส่วนของมัน เป็นการปนไปตามธรรมชาตินะครับ อีกนะครับ เลี้ยงไปประมาณ 6 เดือน 7 เดือน ไปถึง มันแล้วแต่อาหารที่พี่น้องสิให้กินนะครับ ถ้าให้อาหารดีนะครับ 6 เดือน 7 เดือนมันก็ตั้งท้อง มีไข่แล้ว ก็เริ่มขยายพันธุ์ได้ เปิดน้ำใส่นะครับ ผู้ใดมีโซลาร์เซลล์ก็เปิดใส่ มันก็สิออกแม่แพร่ลูกไปของมันเองนะครับ ถ้าผู้ใดเลี้ยงธรรมชาติก็ 8-9 เดือนครับ ถึง 1 ปีนะครับ แต่ออกลูกแน่นอน ปลาพวกนี้บ่แม่นปลาเป็นหมันนะพี่น้องเด้อ 1 ถึง 2 นิ้วนะครับ ที่ส่ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ผมจะส่งแค่ 10 กว่าชุดนะครับ นี่คือกล่องที่เตรียมมาไว้ แล้วก็จะมีพวกนะครับพี่น้อง ตัวนี้คือขึ้นมาอีกนะครับ ที่จะรอส่งต่อไป พี่น้องบ่ต้องห่วงว่าพี่น้องจะบ่ได้นะครับ ได้ทุกคนนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นคิวรอบจองนะครับ จะขึ้น ผมจะส่งแค่จันทร์อังคารนะครับ เพื่อบ่ให้ติดเสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นวันหลักๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนนี้ที่ขึ้น พอผมส่งรุ่นนั้นแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็จะขึ้นมาต่อนะครับ เพราะว่าเฮาก็จะมีการคัดไซส์แล้วก็ขึ้นไปวางบ่พุ้น แล้วค่อยจะได้นำส่งให้พี่น้องนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ ตอนนี้บ่าวฉลามบ่ทันมีให้นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ต้องอดทนรอ อดใจรอซะก่อน เทื่อสิฮอดก็คือปีหน้าพู้นแหละครับ ถึงจะได้ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ แต่ว่าพี่น้องที่ใจฮ้อนอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาลูกพันธุ์ไปเลี้ยงก่อนก็ได้ ปีหน้าก็ได้เป็นพ่อแม่พันธุ์คือเก่านะครับ ได้หลาย ได้หลายโตกว่าอีกนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่แหละครับ สำหรับผู้ใดสงสัยนะครับ ว่าปลาในการเดินทางมันจะตายบ่ ตัวนี้ผมก็มาไขข้อสงสัยให้พี่น้องนะครับ ได้ฮู้จักแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้อัปเดตนะครับ บ่ได้อัปเดตมาดนนะครับ ก็เลยอัปเดตมื้อจัดส่งให้เลยนะครับ ส่วนนะครับ ถ้าพี่น้องสงสัยอิหยังก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ว่าอยากฮู้หรือปัญหาอิหยังนะครับ ก็ติดต่อมาที่ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ติดต่อให้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวขอตัวไปส่งปลาก่อนนะครับเด้อ